ทรัพย์อนันต์นะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวรถ เอาลงหมดเลยนะลงหมดเลย เอาไว้ตรงนี้แหละให้หมดเลย
อ่าทั้งหมดร้อยต้นนะคะ รุ่นนี้ร้อยรุ่นร้อยสามสิบต้นก็ปลูกไปแล้วนะคะนี่คือร้อยต้น ไอ้ไม้เซลฟี่ก็เอามานะ
อยู่ไหน
อยู่ในรถ
แต่ไม่ได้เอามา แต่ไม่ได้ถือลงมา
ไม่ได้ถือลงมาเดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวจะเวียนมาดูเรื่อยๆ อันนี้ต้องให้สูตรพิเศษ เร่ง
ปีหน้าได้กินลูก
เร่งดอก
ใช่ได้ได้
กินได้กินลูก เอา ดินนี้โอเคอยู่ ดินดีมากเลยค่ะ ดินทราย ดินทรายจะดีมาก ตอนนี้ที่สุรินทร์นะคะ อยู่ที่สุรินทร์อ่าโรงสีทรัพย์อนันต์นะคะ โดยคุณก้อยนะคะ ทีมงาน วันนี้จะทำอะไรกินคะเนี่ย
นี่เอาขนมมาฝากค่ะ
ขนมมาฝาก เอามาให้ชิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อวานไปทำมา เป็น banana rum raisin ได้เลยไปทำนี่นู่นมีเค้ก
เออ
ค่ะ
มะพร้าว
จัง
แต่เดี๋ยวกำลังให้พี่เขาทำเกี่ยวกับพวกอินทผลัมอยู่
อ่าดีเลยเนี่ยใส่เนื้ออินทผลัมเข้าไปใช่ไหมคะ
พี่เขาใช่ ใช่
ดีเลยค่ะ เรามีผลแห้ง
เพราะว่าพี่คนนี้เขาเคยทำสโคนอินทผลัมส่งที่อารี
เหรอคะ อ๋อ
เขาบอก
อีกอย่างหนึ่งของของเรามันแกะเปลือกแล้วนะ เอามาใส่ได้
ใช่
อบให้แห้งหน่อยแล้วก็ใส่เข้าไป
ใช่เพราะเห็นพี่เขาบอกเขาเคยทำสโคนอยู่แต่ว่าเลยครั้งหน้ามาเขาจะทำมาให้ทาน
อืม อืม ค่ะ
มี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 อินทผลัมอยู่ใช่ไหมคะ
อ่ะ พี่เฟิร์นชิม
พี่พี่เขาน่าจะมีที่กรุงเทพอะค่ะเขา
ใช่ไหมอืม
อันนี้เป็นเชฟ
นะคะ
พี่เขาขายอยู่ที่กรุงเทพ
อ่า ก็วันนี้เอามาตั้งเรียงก่อนนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะนี่ นี่คือจัดทั้งหมดนี้ ติดถนนนะคะ หาง่ายดูแลง่าย ไม่ต้องให้เขาขุดลึกเกินนะ
พูดลึกเกินเหรอคะ
อ่า เดี๋ยวขุดลึกเกินก็ลำบากถมอีก
เดี๋ยวหนูไป
ไม่ได้บอกกัน
แต่ว่าก็ก็ก็เดี๋ยวให้แม่โคช่วยกบมาแหละนะ เอาแค่ว่าต้นลงได้อะ
สรุปแล้วนี่ให้ถือหรือให้ทานค่ะ
แบ่งกัน แบ่งกันแบ่งกันชิม
เอาเลยนะ
เอาเลยก็ได้ค่ะ นะ เสร็จแล้วนะคะ ลงเสร็จแล้ว ก็จะเริ่มเริ่มปลูกเลย นะคะ เอาวางตามหลุม ก็อันนี้ใช้สูตรเร่งด่วนนะคะ ใส่ ปุ๋ยทั้งหมดต่อต้นนะคะ ก็คือ อ่าสี่กระสอบ นะคะ เป็นปุ๋ยชีวภาพเป็นปุ๋ยขี้ไก่ เดี๋ยวจะให้เจ้าของเขาจะทำเค้กจะให้ดมก่อน เอาปุ๋ยเรียงได้เลยนะคะ คุณก้อย มาดูหลุมกันนะคะ กลัวเขาขุดใหญ่เกินไป อันนี้คือเขาปลูกก่อนแล้ว แต่ว่าปัญหาก็คือเขาปลูกแบบถมโคลน แค่เมตรเดียวอ่ะ
เมตรเดียวอ๋อแค่เมตรเดียว เมตรคูณเมตรใช่ปะ
ใช่ เมตรคูณเมตรแล้วลึกเมตรหนึ่ง
โอ๊ย เมตรคูณเมตร เมตรคูณเมตร เมตรคูณเมตร
เมตรหนึ่งลึกก็เมตรหนึ่งพอ
กว้างเมตรลึกเมตร
ลึกหนึ่งเมตร
ลึกเมตรหนึ่ง
เอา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 แค่ แค่ตัวถังอ่ะ อันนี้มันใหญ่ไป ประมาณนี้ได้อยู่ ประมาณนี้ได้อยู่ ถ้าลึกเกินเมตรมันจะปรับยากแล้วมันจะยุบ นะ คุณก้อยน้ำหนักลงเยอะนะเนี่ย
อุ้ยเยอะรู้ว่าหนูอ้วนนะ
ใช่ไหม
ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย
ตัวเล็กลง
อร่อยมากอร่อยมากๆเลยค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากจริง
บอกให้ชิมก่อน
ใช่ เดี๋ยววันนี้จะทำช็อกโกแลตทำทาร์ตแล้ว
ๆ
อืม
ก็
พัดมากกว่านี้ค่ะ
หน่อย
เอาไม่มี ใช่ค่ะพอดีพี่เขาเป็นคนสุรินทร์แต่เขาทำให้เค้ก เขาทำให้คุณตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่นี้ได้
อ๋อ
ว่าง พอเหรอ
เมตรเดียว
แค่นี้ได้ไม้เฉพาะไม้นะ
ไม้นึงไม้นี่หนึ่งเมตรไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่ใจ
เพราะแต่กว้างมันก็นี่เลย
บอกคนงาน
อันนี้หลุมใช่ไหม
ครับ ตรงเอาตรงนี้เป็นตรงกลาง
ถ้าตัวนี้เป็นตรงกลางก็
ครับ
อันนี้เป็นกลางก็อย่างนี้เลย
อ๋อ
ใช่ไหมอันไหนเป็นกลางคุณก้อย
อันนี้กลาง
ครับ
กลางก็จะนั้นก็อันนี้ก็ห้าสิบเซนนี้ก็ห้าสิบเซน
ใช่
บอกพี่จีด้วยเด้อ
ครับ
เนี่ยมันก็ต้องอย่างละห้าสิบเซน
ใช่ใช่
เดี๋ยวต้องวัดดูว่าไม้นี้เมตรหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่เอไม้เมตรอยู่ไหนกำลังเมตรกำลังไปเอามาค่ะ
มีมีตลับเมตรไหม
เอาไม้เมตรวัดดีกว่าเออเป็น มันมันง่าย
ในคำหนึ่งอ่ะ
ไป ไว้พี่สนกิน
เลย โอ้ยอย่าไปให้มันเลยของดีอ่ะ
คนละครึ่งใช่ไหม
นี่ไงค่ะเมื่อวานทำ อันนี้เค้กมะพร้าว
อืม
เค้กมะพร้าว
อืม
แล้วก็อันนี้ทาร์ต วันนี้จะทำเล็บเวล
ทำแลนด์มาร์คทำแลนด์มาร์คพอดีทำเค้กพอดี
ใช่ค่ะใช่เลยเรียน วันนี้ค่ะเดี๋ยวจะทำ red velvet
ถ้าอยู่เมืองนอกแล้วก็ตำราเพียบ ระวังอย่าลึกเกิน หาไม้นั้นพอดีนะไม้น่ะที่เขาถือ
ไอ้คนคนใส่หมวกนี่เป็นหัวหน้าทีมนะคะชื่อหนุ่ย
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
กี่คนครับวันนี้
ตาหนุ่ย
แม่แม่หนึ่งก็น่าจะพุ่งกี่อ่ะแล้วแค่พุ่งกี่อ่ะ
อันนี้ทีมงานหนูตัวโอ้มึงขยันแท้ มากี่คน
มีกี่คนคะ
แปดค่ะ
แปดคนนะคะ
อันนี้เจอีเนาะคนที่เขาอันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ที่บอก
แปดคนเนาะ
ถ้าไม่ถ้าไม่เสร็จยังไง ถ้าพรุ่งนี้ต่อเจอีก็บอกเขาเลยนะคะ
ค่ะ
แล้ว
เสร็จไหมร้อยต้น
ติดแต่พรุ่งนี้เหรอครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปส่ง
ได้งั้นเจอีเนี่ย
คือตัวหนึ่งขุดขุดแล้วก็ไล่เลยนะคะไล่ขุดเลย
แล้ววิธีปลูกแบบไหนครับ
เดี๋ยวเกจะสอน
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนงานกินข้าวอยู่ นี่มาแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหมรถคนงานเจอีมาอ๋อพี่หาม
ไม่รถพวกที่รถผม
ไปไหมเดี๋ยวเจ้าก็มีคนงาน
อ๋อ ก็ ไม่ไปผมจะได้ทำเลย